โค้กย้อมใจก่อนเข้า
มาละแก๊สโซลีนอัดกระป๋องไว้
กินโค้กย้อมใจ
ไม่
ชอบเอาแก๊สโซลีนอัดลมมาให้กิน
โอ้ยผมเก็บมา ผมจะ เอาจากไหน
ที่พื้นครับคุณเยศ
เรียกมีกระเป๋าใหญ่ไหม
อ๋อโอเคครับ
คีย์การ์ดด้วยคีย์การ์ดด้วย
กระเป๋าใหญ่
ที่พื้นครับคุณเยศที่พื้น
ครับครับครับ
เนี่ยผมจะซื้อของมาประมาณนะพอไหม <laughs> น่าจะพอแล้วแหละ advance อยู่อีกเดี๋ยว
ใครเอามา drop ดิ
<laughs> โดนวางยาแล้ว คุณเก่งวางยาคุณเยศผมบอกแล้วให้ตรวจสอบก่อน
<laughs> ผมบอกแล้วเห็นว่า
โอ้ไว้ใจไม่ได้เลยคนนี้
ผมบอกแล้ว
โอ้
ผมวางไว้นึกว่า
คนเนี้ยเนี่ยคนเนี้ยงูพิษ
นี่
นึกว่าก้านจะกิน
น้ำมันน้ำมันแล้ว
โอ้เมื่อกี้แล้ว ผมรู้แล้วว่าคุณเก่งเอามาเนี่ยบอกกินโค้ก
โอ้
แหมแกล้ง
ก่อน
แกล้งกินกับ
กำลังจะเติมน้ำตาลเลย
แก๊สโซลีนอัดกระป๋องบอกแล้ว
แอบโซลี
คิดว่าคุณเจ